สำบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนเนาะเบิ่งพี่น้องเอ้ยถาย่าแม่แต่งโตจนเพนจึงลงเฮือน เบิ่งพ้นก็สิห้ามหัวอีกบ่จ๊ะ ตอนมื้อนี้เฮาก็สิไปหาเลาะแจกซองเนาะ
นานพ้นมาอะไรแบบ
หาแจกซองยูทูบเบอร์
คนครัวซอยใหม่เนี่ย
โอ้ยเผื่อเพิ่นสิลงเฮือนได้พี่น้องเอ้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
ฝนตกนิดมาแต่นอนว่าเนาะ
ฝนก็ได้ตกแต่เช้าๆพุ่นเนาะ
บรรยากาศดีมันก็ต้องนอนแล้ว
เฮาก็สิไปมา สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องโอ้ยถือกล้องผู้ขาน่ะกรุณาให้มันเที่ยงอย่างเงียงเลยเสียง
อืมร้านกูพาถือนั่นนี่
ฉันพ่อเมื่อวานเงียงเลยเสียงอยู่ค่ะพี่น้อง คือโทรทัศน์สิปีนี่แหละ
<laughs> นางโหลดเนาะพ่อแม่พี่น้อง
พี่น้องย่างออกไปทางผู้กรเด้อ อันพอว่า เดี๋ยวข้าว เดี๋ยวค่ะ เอา ไปหาเสื้อเจ้า วัด ถ้าชอบให้ลงต้องใช้แดด
เหนือจังบอกว่านอนมื้ออื่นมันแดดจังไป ตอนนี้กำลังไปพ่อแม่พี่น้อง
หนทางฮะสิบ่พากันลงเนาะ
ทางคือพี่สร้างนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเจโบกับพาเสาขายไป เสาขายแล้วว่าสินอนเว้น
วันนี้วันหวยออกเฮงๆรวยๆนะคะไปหาแจกซองกันเด้อ
มาแจกซองกันเด้อ
ได้
<laughs> ซื้อเลขเถื่อทำบุญพอได้เงินว่าซะ
ผู้ทั้งผู้ไอ้พินเสียน่ะไปแหละ มาแจกซอง
มาแจกซอง ฝนตกกับบ่อยู่พาไปเอ้ย
พญาบ้านก็บักเทิกไปน้ำอีกแล้วพญาบ้าน
พยาบาลก็บังเทิกลงวัดละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เมื่อวานนี้มันไหลอะนะข่อย
อ้าว คือปิ่นกล้องมาทางหาตะโคงมา หนทางพ่อแม่พี่น้อง ตกใจว่าเอาก็ปิ่นกล้องมาเจ้าของทำแต่เห็นนะหูปเจ้าของอยู่พุ่นกระจกพุ่น
โอ้ แบบพี่ว่า
<laughs>
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ยหนทาง นี่แล้วสาวขายจากพานอนเว้นน่ะ เจ๊โบผันยังไปปุ๊บเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อย่าเด้อย่า
เอ้ย
มาเด้อเฮาไปทำบุญก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อ พระคุ้มครอง บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง
สาธุ
ไปแจกซองบุญนี่ก็ให้เฮงๆรวยๆเด้อให้ถือเลขซองโตสามโตตรงๆเด้อ
ซื้อแหละ
ซื้อแล้ว
ซื้อเลขหยังเอ่ย
เลขเอาในต้นไม้ มันปลูกในหนาเพื่อนคุณน่ะแล้ว
อ้าวเจ้าคือบ่บอก
หน่อย เจ้าก็ถามข่อยเนาะ
ใช่แหละ เอาเลขบ่บอกกัน
จูดทูบแต่บ้านนี่ฮะก็ไปเบิกมาซะ
โอ้ยเห็นปะน่ะ
ได้หลายโตอยู่ได้พี่น้องเลย
เห็นหยังแหน่
อ่า ผู้ใดอยากอันได้เลขเด็ดก็ค่ะมาเบิ่ง โอ้ยแน่เพื่อลงคลิปนี่เลขมันก็สิออกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อืม
ขอให้เฮงๆรวยๆ มาเด้อ มื้อนี้บ้านหวยออกก็ขอให้รวยๆกันทุกคน มาฮอดเฮือนแม่น้องเทนกับพี่น้องเฮือน
เข้าเจ้านั่นไปหาหน่อไม้เฮาหันนอนเว้น
บ่าวฝั่งลาวไม่บอกพี่
อ้าวเป็นมือกล้องที่มาถึงตู้แดนอ่ะ สบายดีพี่น้อง
บ่ให้ว่ามือกล้องนะ
อ้วนหนาวเลย
หนาวเนาะก็สิเป็นหนาว
นุ่งทลามน้ำทั้งกัน ไอ้โหลดคลิปแรกก็ขอไปนะเพื่อนหน่อยหนึ่งแต่
มาแผ่บุญนะคะคุณพี่
โดย
อันที่งานเจ้านี่เฮาสิมอบให้เจ้าได้
ได้ค่ะแต่
มอบให้เจ้ามอบบุญนี่ให้เจ้าแจกต่ออนาคตยุคปู่วัดมา
บรรยากาศมันนอนเนาะ
ข่อยหานอน เจโบไปปลุกเอา
ขอได้ว่านะ
โดย
อันเจ๊ก็เราไปแจกเองแต่ว่า
ท่านเจ้าจะเอาให้กระสาธุบุญคุณ
เอาก็เพื่อว่าจะคล้องอีกไปเองเนาะ
บ่ จะเบิ่งหนทางเฮาสิไปเนี่ยเฮาย่านพาโลก อันนี้นะห้องนั่งซุยอันนี้ แม่กินคำ
เจ้าไว้ได้สะ
นี่แม่กินคำเจ๊จอย อันของข้าบ่าวตาชอบบัวไล่น้องอ้อนมาเด้
มันหล่อ
ให้เอาไปบ่
เราเอง
ขอบพระคุณมากๆค่ะขอบคุณหลายๆขอให้
โดย วันที่ 7จะบอก
โดยขอ
มียังอะนะ
โอ้ยอันว่าอันกล้องยาวบ้านเวิ้นคูนเขา
อืม
บ่ฮู้ว่าเขาว่าม่วนอยู่เขา จ้างเป็นพัน
ชั่วโมงจักชั่วโมง
หาเจ้าภาพรถแห่เด้อเผื่อมีผู้ใด
เออ
เนาะพี่น้องเผื่อมีเจ้า
แต่บ่ายโมงหาอัน5 โมงแลง
แห่นะ
อืม
ป้าตัวสิบ่เมาก่อนหมอเฮ้ย
<laughs>
มันสิมีน้ำเมาอยู่แค่นั้นน่ะอี น้ำเมาจะบอกไปเนาะพี่น้องเนาะ กลางคืนได้มิ
รับอยู่วัดเด้อ
อาบอยู่
กลางคืน
กลางคืน
วัดบ่
ก็
ก็สิตู้เครื่องเสียงชาวบ้านนั่นแหละ
พอมีน้ำเลือดบ่แม่นบ่
บ่มีเงินจ้างโอ้ยเจ๊ลำเรื่องแห่ง20,000กว่าพุ่น
อืม
เอามาแต่ใส่เนาะ
ขนาดรถแห่บ่ฮอดหมื่นก็ยังบ่มีปัญญาจ้าง
อืม
แห่เจ๊ซีเจ๊อำมาลาเนี่ยเด้อเอารถแห่มานำ <laughs> เนาะพี่น้อง แห่เจ๊ซีเจ๊อำมาลาเนี่ยเด้อเอารถแห่มานำ <laughs> อันนี้ก็รถแห่อยู่แห่แก้วก้องยาวพี่น้องเอ้ย
มาเฮ็ดบุญซอยกันบ่
ทางเบิ่งว่าจักสิ
คือว่ามีน้ำเลือด แต่ว่าออกมา
เพราะว่าทางวัดทางนั้นเป็นหนีหลายเจ๊เอ้ย เป็นหนี้หา60,000บ่ค่ากับเพื่อนนะ
อืม อืม
ท่านจะไปจ้างหมอลำเรื่องจ้างรถแห่ปัจจันบ่ได้เงินใส่หนี้
อืมทำก่อนเก่าเนาะ
โดยทำวันเก่า ข้าวกับซีป้าเพื่อนกับอีพอไว้ลงมาหาแขกอยู่วัดค่ะ
ให้เป็นไงเผาเพื่อนกับเนาะกับลูกก่อน
โดย แม่
ถ้าน้องไปอยู่ยังว่าเนาะ
ถ้าน้องไผ่อยู่นี่ว่าน้องไผ่อันนั้น จักซองจากจีทั้งหมด
1 4 10 2 14 16 17
17 ช่องของพี่น้องนะแม่น้องเพ่นน่ะ
บุญหลาย
รับนะ
บุญหลายอันนี้พี่น้องเอ้ย
รับหน้าที่ว่า
รับหน้าที่
บ่ได้ข้างมันก็เปื้อนเนาะ
เนาะเผื่อสิไปเหาะทุก
อืม
บ่เป็นหยังนะเฮาแสบไปนะเฮา
คนเนาะ อันนั้นเด้บ่าวควันบ่าวนั่งปุยนั่นเด้
ผากบ่
ข้าวดาวคือว่า
กระดาวก็ได้เลยเด้
บ่
เอามาจ้ะ
นี่ใช่เนาะ มีแสง
พ้นไปเขาลงได้พ้นก็ได้
หน้าบ่แม่น อย่าพาเอาลงเด้อ
ตาเมไปแต่คือบ่มา
จักนางไปใส่ไปเห็นนาง
ผู้เสื่องฝนตกนั่งไปหาผูไปจักเนาะ คือบ่ห้องเขาไปนำแหน่
จะไปทางใด
หนาวๆเนี่ย
บ่าวไก่เจ้านางห้าสิผ่านอยู่เนาะ บ่าวไก่กับเจ้านาง อันนี้บ่าวควันบัดนา แม่น้องเดือน ป่า
นั่งซื้อก็มีเลยตอนเนาะ นั่งซื้อนะมีอยู่
น้องคือนะป่าว่าเอา ป้าจะช่องละบาด
เออเขาเศร้าแล้ว
สงสัยอยู่เด้อ
มีอยู่อันนั้นนั่งซื้อนะ
มีคือว่า
เนาะ
นั่นคืออย่าง
เอานางซุยเห็นดิ
อ๋อมี
น้ำเฮาหน่อยแต่ว่า
น้ำเจ้า
อืม
เลย
เขามัน
พี่น้องเอาแว่นมาใส่ทงเสือไว้มาฮอดนี่ขอยก็สิถือแว่นก่อน
ถือแว่นมาคักแน่เพราะว่าใส่ธงเสือเมียนว่า
เอาทงมาแจหยัดเอากระแจหยัดใส่ทงว่ะมันก็ยังมันคือหยัดบ่ลงอยู่เถื่อแม่นผ้าแว่นพี่น้องเอ้ย แว่นก็มันแว่นยังดอกแว่นกันแสงอันเล่นโทรศัพท์ซื่อๆสบายดีเว้ย
เออสบายดี
มาเพื่อนเออเตียงพี่น้องแม่บอกไก่หั่นแหละ
สบายดีเด้อพี่น้อง FC ทุกท่าน
ใช้มือช่องอยู่ก็ได้วะ
อสิจากนำ
ช่องบอกไก่ก็ประมาณ
อันนี้นะขั้นบ่ใส่แว่นก็บ่เห็นหุงอันนี้แว่นเห็นหุงอันนี้นะ ถ้าเลี้ยวไกลก็บ่ได้ ได้แต่เลี้ยวไกล แม่ก้นเค็มเด้
ยิบหยัง
ยิบทงตองกาแฟ
อืม
ใส่ซองยังได้พี่น้องยังมาสืบนับว่า
ช่องอัน บุญเอื้อยเอ้ย อันบ่าวไก่ก็สนาง
เออโดย
เจ้าน่ะอันนั้นอยู่แล้วคณะหัวหน้าเพศยิ่งบ้าน อยู่กับผู้บ้านอยู่แล้วพี่น้อง อันคือส่วนของลูกอันเจโบมาเนี่ยคือในส่วนยูทูบเบอร์ เพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่เนาะอันนี้นะเจ้าเมียว
จังว่า จักอยู่บ่อยู่เด้อคน
เพิ่นไปซั่นเนาะ
ลางเทื่อไปเฮาก็บ่ฮู้เนาะลางเทื่อเฮาผัดอยู่ข้างในแบบนี้นะ ฝากไว้ก็ได้
คันเฮาสิผาว่ามันจะอายุ โดยโอ้ยเจ้า อัน สไตล์ลุยเดี่ยวอันเจ้าแม่เจ้าเมียว อันนี้ก็เสี่ยวเล่า
เออ
สองเสี่ยว
สาวออน
เขาก็ไปเป็นคู่
แม่
ฝากไว้นะเพื่อนพี่น้องเอ้ยอัน สาวเมียวกับเจปกรณ์น่ะเนาะ
แม่
เพราะว่าจักยันเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็ไปธุระของเพิ่นฝากไว้นะเอื้อยเอื้อยอัน ไปซานต่อ ให้ได้บุญละลายเด้อเอ้ยเด้อบุญคำนำสู้เด้อห่างให้ห่างลาวเจโบเอิ้นหาซาลาวบ้าขึงหึงคิดว่าเพิ่น
บ่เป็นหยัง โดยสาธุเด้อ
สบายดีพี่น้อง
นอน
ลงขีบ
คิดว่านอนหลับ
ลงขีบ กำลังว่าสิเฮ็ดกิน
เอามาแผ่บุญนำเอาบุญมาฝาก
ห้องไผแน่มือก็ยังเปื้อนเนี่ย
ห้องเธอก็ห้องแม่น้องวิ
โดยบุญสิมาฮอดนี่เฮ้ย
แม่น บุญจะมาเหาะ
บุญเป็นบุญหยัง
ดังพระอันหมื่นลบ
บุญยกยอดสอผ้า
นั่นหนึ่ง ยอดโซฟาบ่
แม่น เอาบุญมาฝากชาวลาวพี่น้อง
เด้อกี้ออกไหม โอ้สาธุ
สิได้ไปก่อนเด้อเฮ้ยเอ้ยเพราะว่ายันพ้นห้ำ
เออ
ช่องยังบ่เบิด เวลาสิขึ้นไปหาพระเอา
เพื่อ
หาบอยู่วัดเด้อเฮ้ย
ทอง
ฮะ
หาบอยู่วัด
ท่านไปเฮือนเองนี่สิมีแต่พออย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs>
เองหลับแขกอยู่วัด
เออ
คือเก่าอะไรเฮ้ย
โดย เพื่อสิยกยอดโซฟาก็ช่วงบ่ายพุ่นแหล้วเนาะ
แม่น
เป็นยุคช่วง 10 โมง 11 โมงฮอดบ่ได้คนหลายได้
คือว่า คือว่าช่วงบ่ายสองนี่แหละ
เออกันช่วงบ่ายนั่น
เห็นเพิ่นเขียนเนี่ย
หยก
อันน่ะคนสิโฮมเฮ้ย
พระเจ้าวะ
คนสิมาแต่เช้าแล้วก็มาโฮมกันคือ
อืม
อันนั้น คิดก่อน <laughs> คืออยู่บ้านนาบ่อนั่น
วิทย์ก่อนนะฮะให้กูได้มึงนั่นได้อันภาพกับมึงแหน่มาหาเสี่ยวทั้งทีเ
อันนั้น
หน้าดำๆอยู่ว่า
นาะพี่น้อง อันพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
มาหาอีเสี่ยวอีกแล้วรถจะหน้าพี่น้องเอ้ย
เอาบุญมาฝาก
พี่เอาบุญมาฝากนาง
นางเพิ่นเอาหน่อไม้ให้เมื่อต่อ
นางเอานางมาแต่หาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเฮามาเหมาะเจาะ
เอาหน่อไม้ให้ เมื่อแกง
นี่แล้วลงเพื่อนถือเวลาพี่น้องเอ้ย
นะที่เธอ
บ่เอาไปอยากตัวมันดำนี่
ฮู้ว่าไปหาหน่อไม้แล้วก็มาหลัดทันทีเลย
มาดัดเอามาแกงเลยเนาะ เนี่ยมันสบายเอาไปอยากตัวมันดำเนาะมันบ่แซ่บ
ดีขนาดเลย ดีขนาดเลยพี่น้องนางเอาหน่อไม้มาให้แกงเดี๋ยวสิมาแกงกินกับสาวขายสองคน
แกงเดี๋ยว จะได้สุกพี่น้อง
ขอบใจหลายๆเด้ออีเสี่ยวเด้อ
มันเป็นยังเนาะพี่น้องเอาพอแกงอยู่เหรอ
ก็พ่อแหละเนาะ
เฮาก็มาทานหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเฮาก็ตื่นจากวันนอนแล้วก็
พี่แขวก็จักได้พักหรือบ่ ตื่นมายันไปเลยพี่น้องเอ้ยหน้าก็บ่สวยจำบ่จ้า
โอ้ยอย่าว่าความจริงเนาะพี่น้องว่าความจริงเราไม่แต่ละอายเนี่ยหนาก็ดำๆนี่ซุมื้อนี่
อืม
ถ่ายรูปมาเลยเฮ้ย มันค้างใส่อีกเลยมันบอก
เปิ้นขี้แขวกันพี่น้อง
โอ้ยหาซื้อเว้ย
น้ำตาหัว
เฮ้ยหนาบ้าหรือจะหน้ามันหนาดำ
อ้าว
ไป
ตายแล้ว
ตอนนี้เขาก็แจกชองบุญกันเซินบุญแล้วเบิดแล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็สิได้เมื่อแหละพี่น้องเอ้ยหิวข้าว
หิวข้าวเพราะ
ห้องก็ห้องจอกจอกอยู่พ้นก็สิมาห้ามหัวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
คนก็สิมาห้ามห้วยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เห็นอยู่บ่น่ะเฮ้ยก้อนเมฆ
เห็นน่ะแล้วผมก่อนเมฆไหลดำขับทิ
อือ
โอ้ยหนทางกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ค่ะ
แต่แม่นซ่า เจโบพาไปจนหิวข้าวพ่อแม่พี่น้อง
ใส่กำลังบิดกันอยู่ตอน
ใส่กำลังบิดกันอยู่ มาสิมาแหวกกินเพอห้านเขาก็บ่เปิดอีกพะนะ
เขาหนาวเขาปิดห้านนอน
เออ
เขาปิดห้านนอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หิวข้าวแห้งแล้วสิบ่กินหยังแล้วจับ
มาจำแจวปลาแดกอยู่เฮือนพุ่นละ
โอ้ย ก็ถึงเลขเด้อ
<laughs> ถือเลขสามโตบ่เฮ้ย4 โมงแรงฮู้แน่นอนหมูกระทะหรือว่ามาม่า
ต้มกินเลขแต่อันนะบ่
<laughs> เออ
แต่มาม่ากินบ่
ต้มบินเลขใส่มาม่ากินผัดกะเพราบินเลขโลดสอบมันยังเด้
โอ้ยเนาะพี่น้องมาฮอดนี่เฮาก็สิได้อำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องเพียงเท่านี้เนาะ
แม่น
ขอบคุณทุกคนทุกคนที่เข้ามารับชมรับชมเนาะพี่น้อง เอามาแล้วก็
คลิป
อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามคลิปให้เจโบนะเด้อพี่น้อง ไว้
สำหรับคลิปนี้ก็ บายบายเด้อพ่อแม่พี่น้อง
พบกันใหม่คลิปหน้า
พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมเข้ามา
สบาย
รับเบิ่งรับส้มนะเด้อพ่อแม่พี่น้องบายดี